สูตรไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล แป้งข้าวโอ๊ตบดละเอียด สี่ ช้อนโต๊ะ ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา แล้วร่อนให้ส่วนผสมต่างๆกระจายตัว ไม่จับกันเป็นก้อน หรือใครจะเอาผสมกันเลยก็ได้นะ จากนั้นก็บดกล้วยหอมหนึ่งลูกให้ละเอียด ยิ่งเป็นกล้วยที่สุกงอมก็ยิ่งดีเลยค่ะ จะได้รสชาติหวานมากขึ้น แล้วก็คนๆๆปวดแขนนิดหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ใช้เนยถั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ ตีให้แตกตัวจะได้ไม่จับกันเป็นก้อน เนื้อสัมผัสจะประมาณนี้เลยค่ะ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วตีให้เป็นเนื้อเดียวกัน ใส่แป้งข้าวโอ๊ตลงไปในถ้วยเนยครึ่งหนึ่ง แล้วคนให้เข้ากัน เทกล้วยหอมบดละเอียดครึ่งหนึ่ง คนให้เข้ากันจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อน ต่อด้วยแป้งข้าวโอ๊ตที่เหลือ ตามด้วยกล้วยหอมบดที่เหลือทั้งหมดลงไป คนอีกรอบให้ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมด เติมกลิ่นวานิลาลงไปหนึ่งช้อนชา เค้กของเราจะได้หอมๆ ทาเนยถั่วบางๆไว้ด้านในของพิมพ์ เค้กจะได้ไม่ติดพิมพ์ตอนเราอบเสร็จแล้ว ตักเค้กใส่พิมพ์ประมาณเกือบครึ่งพิมพ์นะคะ เพราะตอนอบเค้กจะฟูขึ้นอีก จากนั้นก็ใส่พวกเมล็ดธัญพืชตกแต่งด้านบนของเค้กได้เลยค่ะ เอาไปอบที่หม้อทอดไร้น้ำมัน ป่านจะใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา นาน สิบห้า นาที อบเสร็จเราก็จะมาเช็คความสุกของเค้กกล้วยหอม ด้วยไม้จิ้มฟันนี่แหละค่ะ จิ้มลงไปกลางเค้ก ถ้าหากว่าไม่มีแป้งติดขึ้นมาก็ถือว่าสุกแล้วค่ะ ใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ ลองทำตามได้นะคะ เค้กกล้วยหอมคลีนสูตรนี้ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล แนะนำค่ะ